อ่าสวัสดีครับ ก็อยู่กับ Cx3 นะครับ วันนี้ป้ายแดงรุ่นเบสมาติดตั้งตัว กล้องมองหลังแท้นะครับ แล้วก็กระจกพับออโต้ แล้วก็กระจก ออโต้สี่บาน เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของตัวกระจกพับก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า เวลาเรากดล็อกรถนะครับ ปึ๊บ กระจกก็จะพับนะครับ อ่า เวลาเราจอดตากแดด ถ้าเรามีกันสาดอย่างนี้นะครับ เราสามารถกดลดกระจกได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปที่รถ กดปุ่ม อ่า ล็อก ปลดล็อก ล็อกนะครับ อ่า อ่า เนี่ยอาจจะได้ยินเสียงมันลดกระจกลงมานะครับ กระจกก็จะแง้มลงมานิดนึง ถ้ากดอีกก็ลดลงมาอีกครับ แต่ว่ารอบนี้มันจะเลยละ เลยกันสาดละนะครับ อ่า ถ้าเรากินข้าวออกมาจากร้านอาหาร แล้วรถจอดตากแดดอยู่ เราระหว่างเราเดินมาเราก็กดให้มันลดหมดเลยก็ได้ครับ กดสลับกัน เมื่อกี้ล็อกปลดล็อกล็อกใช่ไหม อันนี้ก็เป็นปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก กระจกก็จะลงหมดเลย อ่า พอเราเดินมาถึงรถอากาศร้อนๆมันก็จะระบายออกพอดีนะครับ แต่พอเราจะปิดนะครับ ให้ใช้กดล็อกล็อกครับ อ่า กระจกก็จะปิด อ่า ปิดทีละคู่นะครับ ตัวเนี้ยเราตั้งให้มันเป็นปลดล็อกแล้วไม่กางครับ โดยทั่วไปเวลาติดกระจกพับแล้วชอบปลดล็อกแล้วกาง คราวนี้มันก็จะทำให้กระจกอะมันทำงานบ่อย บางทีเราแค่มาเอาของอะครับ กดปลดล็อกมันก็กาง กางเข้ากางออกอย่างเงี้ย ก็มอเตอร์ก็อาจจะไปไว เฟืองก็อาจจะสึกเร็วนะครับ อ่า อันนี้ของเราก็กดสตาร์ทปุ๊บมันถึงจะกาง ก็คือพูดง่ายว่าจะออกเดินทางอะค่อยกางนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวกระจกออโต้สี่บาน ปกติมันจะออโต้แค่บานคนขับนะครับ ตอนเนี้ยทุกสี่บานนะครับ เขาจะเป็นออโต้หมดเลย อ่า กดที่ตัวเขาเอง เป็น one touch นะครับ กดทีเดียวนะครับ มันก็จะเป็นออโต้เลย มาพร้อมระบบ Jam Protection ครับ ถ้ามีอะไรไปขวางปุ๊บ เขาก็จะหยุดนะครับ ถ้าเราจะเป็น manual แล้วก็กดค้างไว้เหมือนเดิมอ่ะ กดค้างปุ๊บ ปล่อยตรงไหนมันก็จะหยุดตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้สังเกตว่าผมปล่อยแล้วผมดีดมือลงไป มันก็เลยทำให้กระจกอ่ะมันดีดกลับลงไป เพราะฉะนั้นก็ พยายามอย่าไปกดทีๆหรือว่าไปกดแบบดีดอ่ะ ก็คือกดค้างก็ค่อยๆปล่อยมันนะครับ คราวนี้สุดท้ายครับ มันจะเป็นตัวที่บางทีลูกเด็กเล็กแดงกดกระจกเล่นไว้ เราลืมไปดู พอเรากดล็อกครับ กระจกมันจะดีเทคว่าบานไหนลืมปิดมันจะปิดให้นะครับ สังเกตว่าเนี่ยทุกบานเลยแล้วปิดให้ ตัวนี้ก็อยู่แค่ สองพันห้าร้อย บาทครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟด้วยนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นตัว กล้องมองหลังแท้ นี่ จะสังเกตว่า ความชัดนะครับ มันก็จะชัดมาก มันไม่มี keyless เนาะพอไม่มี keyless ต้องปลดล็อกก่อน อ่าเนี่ยครับกล้องแท้นะครับเป็นโลโก้ Mazda ครับ ภาพที่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ค่อนข้างคมชัดมาก แล้วก็มุมมันจะวายครับ เนี่ยครับ ถ้าไปติดเป็นของปลอมนะครับ ผมจะบอกว่ามันจะเห็นแค่นี้ เห็นแค่นี้ เดี๋ยวสังเกตตัว ตัวปลั๊ก เนี่ยนะฮะปลั๊กสีส้มเนี่ยนะฮะ ตรงเสานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามัน มันอยู่นู่นเลยครับ นี่นี่คือตัวรถ มันอยู่นู่นเลยปลั๊กสีส้มเนี่ย นะครับก็เห็นหมดก็คือพูดง่ายออกจากซอยนะเห็นรถวิ่งมาแน่นอนครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยบาทครับผม